ตัวแทนแบรนด์จาก Microfiber ค่ะนะคะคุณศิริพงษ์วิมานทองนะคะ Head of Sales Microfiber ค่ะนะคะ ท่านที่ 2 ค่ะ ตัวแทนจากแบรนด์นะคะ Empower Steel นะคะ ดร.ณัฐพร ยงวงศ์ไพบูลย์ค่ะ Owner and CEO นะคะ Empower Steel นะคะท่านที่ 3 ค่ะ คุณสมศักดิ์นะคะ อิ่มรักษาค่ะ Product Manager Delight ค่ะ แล้วก็ท่านที่ 4 นะคะ ตัวแทนจาก Viva Board นะคะ คุณวิชยะบูรณพัฒน์ค่ะ Managing Director Viva Board นะคะ ซึ่งทั้ง 4 ท่านตรงนี้นะคะ ก็อยู่บนเวทีกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของคำถามตรงนี้ค่ะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านบอกว่า นะคะอยากจะรู้นะคะในส่วนของคำถาม session ที่ 4 มาก ๆ เลยนะคะ ขออนุญาตกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะนะคะ ในส่วนของคำถามของเรานะคะเราอยากทราบค่ะนะคะแนวความคิดนะคะแล้วก็วิสัยทัศน์ของแต่ละแบรนด์นะคะเกี่ยวกับคำถามที่ เรียกว่ามีหลาย ๆ ท่านนะคะได้ร่วมกันหารือกันแล้วว่านะคะแนวโน้มค่ะนะคะในส่วนของแนวโน้มนะคะในส่วนของ Sustainable นะคะแล้วก็ and Circular Economy นะคะที่ทั่วโลกกำลังหันมาให้ความสำคัญนะคะจะส่งผลต่อผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์วัสดุค่ะรวมไปถึงผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์อย่างไรบ้างในอนาคตนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะพวกเรานะคะควรจะต้องปรับตัวกันอย่างไรค่ะ ท่านไหนเริ่มก่อนดีคะ
ฮัลโหลครับ ครับก็ผมศิริพงศ์นะครับเป็นตัวแทนจาก Microfiber นะครับ ก็คำถามแรกใช่ไหมครับในส่วนของ sustainability นะครับ ในฝั่งของผู้ผลิตเองนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามพัฒนา Product นะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ในแง่ของ residential นะครับจากที่อาจารย์อ่านแล้วก็ฝั่งที่อธิบายไปนะครับก็จะมีในเรื่องของการ thermal comfort นะครับที่จะฉนวนกันความร้อนเนี่ยจะไปช่วยยังไงนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว acoustic quality นะครับ ก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของตัว air quality นะครับทีนี้ตัว 3 ตัวนี้มันไปโยงกับตัว วัสดุยังไงนะครับ จริงๆตัววัสดุเองเนี่ยก็มันก็คือจะเป็นตัววัสดุหนึ่งที่อยู่ในระบบบ้านระบบอาคารนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของตัววัสดุเองเนี่ยเราก็อย่างที่บอกมันจะ sustainability ยังไงนะครับคือจากการที่เราใช้วัสดุนะครับการที่เรานำหนึ่งวัสดุมาใช้เนี่ยจริงๆว่าในแง่ของการผลิตเราก็จะมองในเรื่องของการใช้วัสดุที่มาจากรีไซเคิลนะครับ วัสดุที่มาจากรีไซเคิลเอามาผลิตเป็นตัว product นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้กับในอาคารทั้งหลายนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เองเนี่ยเราก็ยังมีในเรื่องของตัว circular economy นะครับในส่วนของการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุรีไซเคิลมาผลิตแล้วก็กระบวนการผลิตที่มาเป็น zero waste นะครับในกระบวนการนะครับแล้วก็ product ที่ใช้ไปแล้วในอาคารทั้งหลายเนี่ยเราสามารถเอากลับมารีไซเคิลได้นะครับ ทีเนี้ย วิสัยทัศน์ของการที่จะผลิต product เนี่ยคือจริงๆเราต้องมองเป็น loop ที่เป็น circular economy ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่า product หนึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่ามันสามารถ เริ่มต้นผลิต แล้วก็ในกระบวนการผลิต แล้วก็สุดท้ายมันใช้งานไปแล้วเนี่ยมันต้องสามารถกลับขึ้นมาเอามาใช้งานอีกได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีวัสดุฉนวนนะคะแล้วก็ฉนวนอาคารนะคะที่ช่วยในเรื่องของการตอบโจทย์นะคะในเรื่องของการออกแบบในอนาคตในมิติต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าเอ๊ะยังไม่จุใจนะคะเดี๋ยวเราลงไปนะคะพูดคุยกับพี่เขาตัวที่บูธได้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ขออนุญาตค่ะคำถามที่2นะคะตัวแทนจากแบรนด์นะคะ Empower Steel ของเรานะคะขออนุญาตนะคะวัสดุเหล็กค่ะพี่ซึ่งเป็นวัสดุนะคะที่นิยมใช้ในงานก่อสร้างนะคะอยากทราบว่าจะมีบทบาทอย่างไรบ้างนะคะต่อ Real Estate นะคะ Sustainable ของเราดีไซน์แล้วก็ในส่วนของ Economy นะคะในอนาคตเกี่ยวกับ Circular ต่างๆค่ะ
ณัฐพรจาก Empower Steel นะคะคือถ้าคำว่า sustainable กับ circular economy เนี่ยต้องบอกว่าเหล็กเนี่ยเป็นอะไรที่ sustain ได้อยู่แล้ว แต่ถามว่า sustain ยังไงให้ได้นาน ก็ไม่พ้นจากการที่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเริ่มเอาเหล็กเนี่ยจากการตัดการเชื่อม มาเป็นการน็อกดาวน์แทนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่อยู่แล้ว แต่ทีนี้ต้อง back กลับไปที่ทางผู้ผลิตเองหรือทางผู้ที่เป็นคนคิดค้นตรงนี้เนี่ยว่าจะทำยังไงให้ในการที่ผลิตสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยในการนำเหล็กไปใช้เนี่ยสามารถน็อกดาวน์ได้ จากการเชื่อมเนี่ยเป็นการที่ว่าเจาะรูแล้วก็ร้อยน็อตเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยในการที่ลูกค้าจะเอาไปใช้ต่อเนี่ยคือการถอดน็อตแล้วเอาไปใส่ใหม่ อันนี้คือการรีไซเคิลของเหล็ก แต่ถ้าถามว่า แล้วถ้าเกิดมันพังไปแล้วล่ะมันร้อยน็อตไม่ได้แล้วทำยังไง มันคือการเอาไปหล่อหลอมแล้วบิวเหล็กขึ้นมาใหม่ อันนี้เนี่ยเหล็กก็จะเป็นตัวตอบโจทย์ว่าทำยังไงให้มันหมุนเวียนได้ตลอด ก็คือผ่านการออกแบบคิดค้นดีไซน์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอาไปใช้ให้ถูกต้องตามหลักนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือการเอามาหล่อหลอมแล้วก็ขึ้นรูปขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็จะ ตอบโจทย์ในทางของ sustain ว่ามันไม่มี waste เหลือทิ้ง แล้วมันก็สามารถเอาไป reuse ได้ใหม่ รวมถึงกับว่าทางผู้ผลิตเองเนี่ยก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าอัปเดตเทคโนโลยีเข้าไปใหม่ เพื่อให้ในการกระบวนการผลิตเนี่ยมันไม่มีสิ่งของเหลือใช้ออกมา หรือมันไม่มีเศษโลหะ ที่มันจะเป็นตัวที่ทำให้ระบบนิเวศของเราเสียไป อันนี้ก็ต้องควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ
ค่ะแสดงว่าในส่วนของทางบริษัทก็จะมีในส่วนของระบบรีไซเคิลเหล็กกลับมาวนกลับมาเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะก็
ค่ะ
เราก็จะแยก section เหล็กออกไปว่าเหล็กชนิดนี้เนี่ยสามารถเอาไปที่ว่าแปรรูปใหม่ได้ไหม
อ่าค่ะ
หรือว่าส่วนนี้เนี่ยมันไม่ได้ละเอาไปหล่อหลอมแล้วขึ้นรูปขึ้นมาใหม่
ค่ะ
อันนี้ก็จะอยู่ในการ แยก section แต่ละอัน อย่างเช่นเศษเหล็กเนี่ยเราแน่นอนเราเอาไปหล่อหลอมใหม่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นตัวแปรโครงสร้างเนี่ยที่มันผ่านการ น็อกดาวน์มาแล้ว แล้วก็แค่ redesign มันเข้าไปใหม่ แล้วก็น็อกดาวน์ทำบ้านออกมาใหม่หนึ่งหลังค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งก็จะมีตัวของ demo อยู่ตรงที่บูธด้วยใช่ไหมคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะดูเพิ่มเติมก็สามารถที่จะไปที่บูธได้นะคะในส่วนของคำถามที่3ของเราค่ะนะคะคำถามนี้เราจะมาพูดถึงนวัตกรรมแสงสว่าง
ถูกต้องค่ะ
นะคะ คำถามนี้ค่ะจะเป็นตัวแทนแบรนด์จาก Delight นะคะซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการตอบโจทย์ด้านพลังงานนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ในอนาคตนะคะซึ่งอยากทราบว่าเราพัฒนานวัตกรรมแสงสว่างเนี่ยครบวงจรในด้านของอุตสาหกรรมทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเนี่ยอย่างไรบ้างคะท่าน
ก็สวัสดีนะครับ ในส่วนของเรื่องของแสงสว่างของ Delight เองนะครับ ก็ จากเดิมนะครับเราเคย concern ในเรื่องของพลังงานนะครับ ก็คือพอมันเทคโนโลยีมันเปลี่ยนจากหลอดก๊าซทั่วไปที่เราเคยใช้มาเป็น LED เนี่ย มันช่วยลดพลังงานอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็เอามาพ่วงกับในส่วนของเรื่องโซลาร์เซลล์เราเป็นผู้ที่เซตในเรื่องของระบบ solar home แล้วก็พวก solar energy solar rooftop ในอาคารด้วยนะครับ ทีนี้ ก็ พอมันมีเรื่องของ LED ที่ประหยัดพลังงาน แล้วก็มี solar energy เข้ามาเนี่ยเราเอาระบบควบคุมเข้าไปช่วย ในการปิดเปิดไฟในการเซ็นเซอร์ แล้วก็จะช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถ manage ตัวการใช้งานเนี่ยให้ ดียิ่งขึ้นด้วยครับผม ปัจจุบันก็ใช้เทคโนโลยี IoT เข้ามาในการบริหารจัดการตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ ก็ระบบเซ็นเซอร์เรามีพวกแพลตฟอร์มต่างๆ เข้ามาช่วยในการบริหารตรงนั้นด้วยครับผม
ค่ะซึ่งแพลตฟอร์มนี้ก็สามารถที่จะมีตัว demo ให้กับทางผู้ที่สนใจได้ลองเข้าไปดูด้วยถูกไหมคะ
มีตัว demo ให้ทำให้ลองใช้ด้วยครับ
ค่ะ
เราทำร่วมกับทางสวทช ในการออกแบบแพลตฟอร์มตัวนี้ ครับผม
ค่ะ ค่ะก็สามารถเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะแล้วก็นะคะพี่ๆของเราสุดหล่อด้านข้างนี้นะคะเป็นคำถามที่4แล้วกันนะคะ ในคำถามที่4นี้ค่ะส่งมาเลยนะคะว่าในส่วนของแนวโน้มค่ะในส่วนของ Sustainable นะคะที่โครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างให้ความสำคัญเนี่ยนะคะ เรียกว่าให้ความสำคัญมากขึ้นทุกๆปีนะคะแล้วก็อย่างต่อเนื่องนะคะพี่คะจะส่งผลต่อการพัฒนาวัสดุประเภทซีเมนต์บอร์ดอย่างไรบ้างในอนาคตนะคะก็เป็นตัวแทนจากแบรนด์ Viva Board ของเราเป็นผู้ตอบค่ะ
ต้องเรียนว่า ส่งผลทั้งดี นะครับ ส่งผลทั้งดีแล้วก็ส่งผล ให้มีความหนักหนาขึ้นในการทำงาน ส่งผลทั้งดีคืออะไรคือการทำให้ อาคารเป็น sustainable อาคารอยู่สบายเนี่ย นะครับมันดีกับการใช้บอร์ดการใช้โครงเหล็กการใช้ ฉนวนพวกนี้อยู่แล้ว นะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับว่าการก่อสร้างนะครับโครงการอสังหาริมทรัพย์บ้านเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย มันเน้นสวยมันเน้นถูก นะฮะมันไม่ได้เน้นสบาย นะครับ ก่ออิฐ บ้านเราเนี่ยนะเป็นเมืองร้อนแต่ตึกเราเนี่ยอมความร้อนขนาดหนักมาก นะครับ การที่เปลี่ยนเป็นอาคารที่อยู่สบายขึ้นแน่นอนคุณต้องใช้ อาคารโครงเหล็กโครงไม้ ใช้บอร์ดใช้ building envelope ใช้ฉนวน เหล่านี้แน่นอนมันเป็นเรื่องดีสำหรับผู้ผลิตอย่างเราอยู่แล้ว นะครับ โอเคแล้วเรายากคืออะไร นะครับก็ ต้องบอกว่า อย่างแรกง่ายๆเลยคือ คุณต้องวัสดุทุกอย่างต้องได้รับการรับรอง ใช่ไหมฮะ จะ LEED จะ TREE จะ สารพัดสารเพก็เป็นต้นทุนขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันยากก็คือว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยนะครับ ต้องเข้าใจว่า ผู้ผลิตวัสดุนะฮะ นะเราเป็นโรงงานเนี่ยมันเป็น economy of scale การเปลี่ยนแปลงไม่ทำได้เร็วนัก นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจขั้นต่อๆไปก็คือ เราจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันมีการปรับตัว เข้ากับ ความต้องการที่เปลี่ยนไปได้ครับผม
ค่ะก็เรียกว่ามีความท้าทายมากขึ้นให้กับทางในส่วนของผู้ผลิตต่างๆนะคะโดยเฉพาะอย่างที่พี่บอกไปว่ามันก็มีทั้ง เรื่องของการส่งผลดีนะคะรวมไปถึงความที่เราต้องเหมือน innovation มากขึ้นนะคะ
ก็
ต่างๆขึ้นมากขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ต้องมีการทำงานร่วมกัน นะครับระหว่างผู้ผลิตด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่าระบบหลังคาระบบผนัง เราไม่ใช่ทำได้คนเดียวนะครับ การที่อย่างเดิมจะเป็นอิฐมวลเบาเป็นอิฐเป็น precast มันเจ้าเดียวทำได้หมดอะนะฮะแต่ถ้าเป็นระบบที่มันเป็น ผนังระบบแบบที่มันเป็นอยู่สบายแบบเนี้ยมัน ผมทางนี้ผลิตเหล็กทางนู้นผลิตฉนวนผมเป็น backer board หรือเป็น skin อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการทำงานร่วมกันมากขึ้น
ค่ะ
นะครับไม่เราไม่ใช่เจ้าใหญ่ที่มีทุกอย่าง
ค่ะนะคะ
ให้ลูกค้าเลือกใช้ครับผม
ค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นเหมือนการตอบโจทย์จุดประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะคะอย่างในส่วนของ section แรกนะคะที่ท่านอาจารย์ได้พูดไปนะคะว่าตอนนี้คือโลกมันร้อนขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของมีน้ำลมไฟต่างๆ ที่เรามาองค์เป็นองค์ประกอบนะคะในการที่จะทำให้ นวัตกรรม หรือว่าการประหยัดพลังงานในปัจจุบันมันทำได้อย่างไรบ้างนะคะซึ่งทั้ง 4 แบรนด์ก็ได้ให้ความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับวิสัยทัศน์นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของนะคะดีไซน์นะคะหรือว่า Life Cycle Economy ต่างๆ ในอนาคตกันแล้วนะคะเป็นอีกหนึ่งคำถามค่ะซึ่งก็อยากจะเป็นคำถามสรุปกันเลยละกันนะคะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยนะคะรวมไปถึงนะคะเราเป็นตัวแทนในการผลิตวัสดุนะคะแล้วก็ผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเรามีการปรับตัวอย่างไร เพื่อที่จะเดินแล้วก็ ก้าวไปในอนาคตนะคะให้มันแบบ success นะคะรวมไปถึงในเรื่องของนะคะ sustainable ต่างๆนะคะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะรวมไปถึงในฐานะที่วันนี้ค่ะจุดประสงค์ของการจัดงานสัมมนาครั้งนี้คือการกระตุ้นการรับรู้นะคะรวมไปถึงหาแนวทางร่วมกัน แล้วก็เป็นการอัปเดตเทรนด์ต่างๆนะคะในเรื่องของ การใช้พลังงานต่างๆ มากมายนะคะในด้านของอสังหาริมทรัพย์ให้เป็นพื้นที่สีเขียว อย่าง Microfiber เองนะคะก็มีไมโครไวท์ นะคะซึ่งบอกอยู่แล้วตอบโจทย์อยู่แล้วว่าในเรื่องของ การความร้อนในเรื่องของนะคะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเพราะว่าเราใช้ในส่วนของใยต่างๆที่ธรรมชาติ ตรงนี้มีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็เป็นคำถามสรุปในข้อสุดท้ายไหมคะว่าในฐานะนะคะ ผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์วัสดุ แล้วก็ผู้พัฒนาโครงการอสังหาเนี่ย เราปรับตัวอย่างไร โดยเฉพาะในการก้าวไปในอนาคตค่ะ
ครับ ก็ในแง่ของฝั่งผู้ผลิตเองนะครับ ก็ต้องมองว่าเทรนด์ megatrend ในอนาคตเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ามองในส่วนของตัววัสดุเองเนี่ยก็ต้อง อย่างที่บอกว่าต้องมีมาตรฐานอะไรหลาย ๆ อย่างที่ ผู้ developer ทั้งหลาย หรือแม้กระทั่ง สถาบันอาคารเขียวทั้งหลายเนี่ยเขามองถึงก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของตัว Product เองเนี่ย มันมี Certify อะไรบ้างอะทีเนี้ยในแง่ของ Certify เราก็ต้องไปดูว่าในแต่ละ criteria เนี่ยเขาต้องการ Certify อะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ฉลากเขียวหรือ Green Label นะที่ทุกคนจะได้ยินนะฮะฉลากเขียว Product สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผู้ผลิตเองก็ต้องมองว่าเออตรงเนี้ยมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ benchmark ที่เราต้องทำให้ได้นะครับ แต่ว่าการที่จะไปให้มันเหนือกว่า benchmark เนี่ยมันอาจจะต้องมองไปถึง 3 ปีข้างหน้าว่าอย่างเช่น ตัว ค่า VOC นะครับที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินกัน แต่ว่ามันอาจจะอยู่ไกลตัว แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นในห้องประชุมเองบ้านเองVOC คือ Volatile Organic Compound หรือว่าสารอินทรีย์ นะครับระเหยง่ายนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ผู้ผลิตเองก็ต้อง concern เพราะว่าจริงๆแล้วเราอยู่กับมันทุกวันนะครับเราอาจจะไม่เห็นแต่ว่าเราสูดดมมันเข้าไปเงี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบ อาจจะไม่สบายหรืออาจจะล้มป่วยได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ พัฒนาตัวฉนวนที่เรียกว่าไมโครไวขึ้นมานะครับ ก็อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของ Health Prioritize นะครับคนแบบอยากต้องการแบบอ่ะ Air Quality มากขึ้นนะครับ นอกเหนือจากตัว Thermal Comfort กับตัว Acoustic Comfort นะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางสำหรับฝั่งผู้ผลิตอย่างเช่นตัวฉนวนกันความร้อนนะครับ
ค่ะนะคะก็อย่างที่เรียนแล้วเวลาที่เราไป survey site เดี๋ยวนี้ตามในส่วนของโครงการหรือว่าตึกต่างๆ ก็จะรู้สึกได้ว่าถึงอากาศมันไม่ค่อยบริสุทธิ์เหมือนเดิมแล้วถูกไหมคะอย่างปอยฝ้ายไปเดิน survey site เนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่าโอ้โหมันอากาศมันแย่เนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะในเรื่องของโควิดเองก็มาหรือว่าใน section ต่างๆของเราเราก็จะพูดถึงในเรื่องของการสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยนะคะซึ่งก็ Microfiber ก็บอกตอบโจทย์ไปแล้วนะคะว่าเรามีการปรับตัวในอนาคตอย่างไรนะคะ แบรนด์ที่ 2 ค่ะนะคะ ออกไปปุ๊บเจอปั๊บเลยค่ะคุณพี่ค่ะนะคะซึ่งเราบอกอยู่แล้วค่ะว่าในส่วนของแบรนด์ของเราก็จะมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการกรองต่างๆนะคะเพื่อให้ โลกใบนี้มันเป็นสีเขียว แล้วก็เราเป็นในฐานะที่ผู้พัฒนานะคะวัสดุ อุปกรณ์ผู้พัฒนาโครงสร้างอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตรงนี้เราก็มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของข้อนี้อย่างไรบ้างค่ะ Empower Steel ค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เปลี่ยนไปในทางไหนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยคนจะมองว่ามันเป็นอะไรที่สกปรก มองภาพเหล็กเนี่ยทุกคนมองว่ามันเป็นโรงอะไรที่สกปรก แต่ทุกวันนี้อุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับตัวกับโลกใบนี้อย่างแรงอะนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ข้อจำกัดหรือมาตรฐานหรือแม้กระทั่งว่าเป็นสิ่งที่ลูกค้า requirement มานะคะในการ ใช้สินค้าหรือแม้กระทั่งว่าในการส่งออกเนี่ยก็เริ่มมี requirement มาแล้วว่าเหล็กของคุณมัน green หรือเปล่า แล้วมันได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะทุกวันนี้เนี่ยEmpower เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เปิดตัวเข้ามาแต่เราเอาเรื่องนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น lead ในการทำธุรกิจว่าโอเคเราจะทำยังไงให้ผู้บริโภคเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่ามันปลอดภัยในการใช้หรือแม้กระทั่งว่าส่งออกเข้าไปในตลาดแล้วเนี่ยหรือว่าส่งออกต่างประเทศเนี่ยมันได้เกิดการยอมรับขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราได้เปรียบในการเป็นโรงใหม่เนี่ยคือการนำนวัตกรรมหรือการนำเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย ปรับปรุงเครื่องจักรของเราซะให้มันมีความเป็นมิตรหรือในโรงเหล็กเนี่ยเราจะควบคุมตัว carbon footprint กันเยอะนะคะก็ของ Empower Steel เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญตรงนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยในของ carbon footprint ของ Empower นะคะก็ ยังไงภาพเหล็กเนี่ยมันเริ่มจะดีขึ้นนะคะในความเป็น green หรือในความเป็น sustain มาก็จะสังเกตได้จากว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยงาน architect หลายๆอย่างเนี่ยเริ่มจะมีการเอาเหล็กเนี่ยเข้ามาใช้ในการทำโครงสร้างหรือแม้กระทั่งในการตกแต่งมากขึ้น ดังนั้นเราก็จะเห็นทิศทางในการเปลี่ยนของเหล็กแล้วว่า นอกจากว่าจะเอามาทำโครงสร้างหนักๆแล้วหรือว่าเอามาใช้ภายนอกเนี่ยเราเริ่มเอามาใช้ภายในในการตกแต่งมากยิ่งขึ้นก็บริษัทของเราเนี่ยก็พยายามตอบโจทย์ในส่วนนั้นที่ว่าจากภายในเข้าภายนอกแต่ จากภายนอกเข้าภายใน ภายในเนี่ยจะต้องมีความเป็นมิตรแล้วก็มีความ เขาเรียกว่าเหมือนกับว่ารู้สึกปลอดภัยในการใช้มากกว่าค่ะ
ค่ะนะคะก็ดูได้จากที่บูธเนาะเพราะว่าตัว product ที่เอามาโชว์ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆตัวเนี่ย ตอบโจทย์กับ ความคิดเห็นนะคะหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ของพี่ๆสถาปนิกอยากได้ลายไหนแบบไหน ซึ่งเราก็ทำรองรับอยู่แล้วนะคะกับ requirement ของลูกค้า เราเชื่อว่าวงการแบบเรานะคะเวลาที่เราไปหาลูกค้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องฟังเลยก็คือ requirement ของเขา แล้วก็ในปัจจุบันนะคะทุกองค์กรเลยค่ะทั้งเอกชนภาครัฐภาควิสาหกิจเนี่ยต่างก็มาเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็ทุกอย่างต้องการที่จะไปในเรื่องของทิศทางที่ green อย่างเช่นทั้ง3 section ของเราได้เกริ่นเข้ามานะคะ อีกหนึ่งความคิดเห็นค่ะนะคะคุณพี่ขานะคะจาก Viva Board ของเราค่ะนะคะ ตรงนี้โทษทีค่ะนะคะจากทาง Delight นะคะขออภัยค่ะนะคะพี่จากทาง Delight ค่ะนวัตกรรมแสงสว่างตรงนี้ค่ะเรามองยังไงบ้างคะกับตรงนี้ในส่วนของคำถามตรงนี้ที่อยากจะ พัฒนาแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะเกี่ยวกับการผลิตวัสดุ ในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิตค่ะ
ถ้าในส่วนของตัว Lighting นะครับในปัจจุบันเนี่ยทางเราเองต้องปรับตัวอย่างมาก เพราะว่าอย่างแรกเรามีปัญหาในเรื่องของพวกอิเล็กทรอนิกส์ ในโลกมันค่อนข้างจะแย่งกันใช้นะครับ ก็ค่อนข้างขาดแคลน ซึ่ง วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือเรา ให้เป็นลักษณะของการใช้ร่วมกันได้ ลูกค้าสามารถที่จะใช้โคมไฟเราแล้ว อ <coughs> นาคตนะครับ สามารถเปลี่ยนหรือว่าใช้ตัวอุปกรณ์ที่สามารถ <coughs> เพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยให้ดีกว่าเดิมได้นะครับ แล้วก็ เป็นการลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในอนาคต เรามีเรื่องของบริการเพื่อตอบโจทย์การใช้งาน แล้วก็เป็นลักษณะของความยั่งยืนในตัวสินค้านะครับ ก็คือจะได้ ช่วยให้ลดภาระกับทางผู้ใช้ในอนาคตด้วยตัวนี้ครับผม
ค่ะก็เรียกว่ามีในส่วนของ solution นะคะที่เราจะตอบโจทย์ในส่วนของลูกค้ามากขึ้นในอนาคตในยุคปัจจุบันแล้วกันนะคะแต่ว่า solution ตรงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บูธนะคะหรือว่าจะติดต่อไปที่ทางบริษัทก็ได้นะคะซึ่งวันนี้ต้องบอกว่า Delight ของเราก็ยกนวัตกรรมต่างๆกับผู้เชี่ยวชาญมาอยู่ด้านหน้าเช่นกันนะคะอีกหนึ่งค่ะนะคะก็คืออยากจะทราบมากๆเลยค่ะพี่คะว่าตรงนี้ตอนนี้ค่ะนะคะในเรื่องของ ทัศนคติต่างๆของทางนะคะตัวแทนบอร์ดจากทาง Viva Board ของเราเนี่ยนะคะมองอย่างไรบ้างในข้อนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าเราเป็นผู้ผลิต รายแรกๆนะครับผู้ผลิตบอร์ดรายแรกๆในประเทศไทยเลย นะครับ เราเริ่มต้น เราต้องการ ลดการใช้ทรัพยากรเราต้องการ ลดใช้ไม้ธรรมชาตินะฮะ ในการทำบ้านอันนั้นเป็น vision ตั้งแต่30กว่าปีก่อนที่เรา สร้างขึ้นมานะฮะเริ่มต้นเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าปัจจุบันมันไม่ใช่แค่ vision แค่นั้นถึงเราใช้ไม้ปลูกโตเร็วปัจจุบัน เราไปอ้างไม่ได้ว่าเอ้ย ก็นี่ไงเราก็ใช้ไม้ยูคาลิปตัสซึ่งเขาเป็นไม้ปลูกโตเร็วอยู่แล้วเราไม่ได้ตัดป่า นะครับแต่ตอนนี้ล่ะมันก็ต้อง บอกว่า qualify ได้ด้วยก็คือ ก็ต้องเริ่มพัฒนาใช้ไม้ที่เป็น control source ต้องเป็น FSC พวกนี้ขึ้นไปอย่างที่ MQDC บอกว่าไม้ที่ใช้ ในโครงการต้องเป็น ประเภทนี้อย่างนี้เป็นต้นครับผม
ค่ะนะคะซึ่งก็ เราเรียกว่าพัฒนาอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีความตระหนักนะคะถึงตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าในส่วนของ Viva Board ของเราเองก็เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทยนะคะที่เราผลิตวัสดุแผ่นซีเมนต์บอร์ดต่างๆแล้วก็อิงธรรมชาติมาโดยตลอดนะคะวิสัยทัศน์ของผู้บริหารก็ เรียกว่าอาจจะพัฒนาเทคโนโลยีมากขึ้นในปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปนะคะถูกต้องไหมคะคุณพี่คะนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ต้อง รีไซเคิลมากขึ้น waste ต้องน้อยลงแม้กระทั่งจัดการของเราเอง
ค่ะ ค่ะนะคะก็ถือว่าทั้ง4แบรนด์ก็คงจะตอบโจทย์แล้วก็มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ Show me your hand ได้นะคะนะคะ มีอะไรก่อนที่จะจบในส่วนของ section ตรงนี้อยากจะฝากสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกสักครั้งไหมคะ
ก็ขอ อธิบายประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมแล้วกันนะครับคือจริงๆก็
ค่ะ
product คร่าวๆนะครับอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าถ้าอยากรู้ข้อมูลสินค้าผลิตภัณฑ์ของทั้ง Microfiber เองแล้วก็ทั้ง4แบรนด์เองเนี่ยก็ มีตัวอย่างแล้วก็มีฝั่งพนักงานนะครับคอยให้ข้อมูลอยู่ด้านนอกนะครับ